จากเทปที่ผ่านมาเราทราบกันดีว่า AB Farm ได้เลี้ยงแพะมินิปิกมี่ไปแล้ว คุณคทาวุฒิยังได้เลี้ยงสัตว์ที่เป็นบริวารคู่กันด้วย นั่นก็คือไก่ค่ะ แต่เป็นไก่สายพันธุ์มินิโคชินขนกลับ เป็นไก่โซนเอเชียนะคะ การเลี้ยงก็เลี้ยงอยู่กับแพะเพื่อช่วยในเรื่องของการหาแมลงที่จะเข้ามาทำร้ายแพะ ไม่ว่าจะเป็นตะขาบหรือว่าสัตว์มีพิษอื่นๆ ไก่สายพันธุ์นี้เลี้ยงง่ายค่ะ เลี้ยงด้วยข้าวและเศษผัก อีกทั้งยังจำหน่ายได้เมื่อออกไข่ ก็เป็นการสร้างรายได้ ไข่ที่ขายนั้นนะคะ ก็เป็นไข่เชื้อนำไปฟัก แล้วก็จำหน่ายเป็นพ่อพันธุ์แล้วก็แม่พันธุ์อีกด้วยค่ะ
อันนี้ผมจะเลือกเลี้ยงเฉพาะสายพันธุ์มินิโคชินขนกลับ เป็นสายพันธุ์โซน เอเชียเหมือนกันก็จะได้เรื่องอุณหภูมิ เพราะว่าผมมองว่าคนเลี้ยงซิลกี้กันเยอะแล้วก็อันนั้นก็ให้เขาทำซิลกี้กันไปก็คือเป็นอัตลักษณ์ของแต่ละคนนะผมก็ ไปดูเรื่องมินิโคชินทั้งขนกลับแล้วก็ขนเรียบแบบนี้ฮะ เป็นประเภทสวยงามครับเขาก็ ทรงเดียวกับพวกไก่แจ้บ้านเราเนี่ยนะฮะเหมือนหรือไก่เตี้ยพวกนี้ครับที่ ตัวเล็กแต่ว่ามินิโคชินเนี่ยถ้าตัวเมียเนี่ยเขาจะกลมๆแล้วก็ขนก็จะย้อนเหมือนไม้ขนไก่ปัดฝุ่นอะไรแบบนี้ครับก็ ตัวเขาจะเล็กแต่ว่าขนเขาจะฟูแล้วก็ เขาจะติดขนพวกนี้ถ้าเยอะปุ๊บเนี่ยเราก็โฆษณาขายด้วยเพราะว่า เหมือนเป็นการแบ่งปันแบบนั้นนะฮะอย่างหลายๆที่ที่ไม่เคยเจอไม่เคยเห็นไก่พวกนี้ก็จะเป็นแบบ แปลกตาเพราะว่าพวกนี้คล้ายๆเป็นพวกประมาณ สัตว์ exotic อะครับเป็นสัตว์แปลกทั่วไปก็จะมีขายเป็นไข่เชื้อแล้วก็เป็นตัวทุกไซส์เลยตั้งแต่ เล็กๆตั้งแต่1เดือนจนถึงตั้งแต่ไข่เนาะแล้วก็อายุ1เดือนถึงจะย้ายบ้านได้แล้วก็ไปถึงพ่อแม่พันธุ์เลยแบบนั้นนะฮะราคาก็อยู่ที่ประมาณคู่ละ300ถึง 2,500 ถ้าเป็นแม่พันธุ์ก็อาจจะแบบ 2,500 ไปเลยดูที่สีแล้วก็เพศก็เหมือนไก่ทั่วไปข้าวสารอะไรพวกนี้ครับข้าวสารพวกเศษอาหารที่เหลือจุดประสงค์หลักที่ผมเลี้ยงเนี่ยคือกำจัด ขยะในครัวเรือนอย่างเช่นเศษอาหารที่เหลือแล้วก็พวกเศษผักหรืออะไรก็แล้วแต่ ที่เหลือแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือเลี้ยงไก่เนี่ยจะเป็นบริวารให้กับแพะเพราะว่าในพื้นที่จุด หลายๆจุดเนี่ย ที่มีความชื้นเนี่ยจะมีพวกแมลงสัตว์กัดต่อยพวกนี้ทุกบ้านเพราะฉะนั้นผมอยากแนะนำว่าทุกบ้านเนี่ยให้มีไก่ติดไว้จะดีมากถ้าพื้นที่น้อยก็อาจจะแบบสัก2ตัว3ตัวเลี้ยงเพื่อ ให้เขาดูแลเหมือนเป็นบริวารเราครับจะคอย จัดการเรื่อง สัตว์ตัวเล็กๆอย่างเช่นตะขาบตะเข็บอะไรพวกนี้ฮะเพราะว่าอย่างผมเลี้ยงคู่กับแพะเนี่ยเขาก็จะมีพวกตะขาบพวกนี้ถ้ามีตะขาบหรือแมงป่องไปต่อยแพะของเราหรือว่าเต่าของเราเนี่ย ตายเลยก็คือตายเลยไม่มีวิธีแก้เพราะว่าพวกนี้เขาจะแพ้กันมากกลางคืนเราจะมีคานให้เขาอะครับคานก็สูงประมาณ80 เซน แล้วก็จะมีไฟ ส่องสว่างให้เขาเวลาเขานอนเนี่ย เขานอนเขาก็จะขึ้นนอนบนคานของเขาเองแล้วก็เปิดไฟให้เขาคือไก่เนี่ย เขาจะไม่กลัวยุงเพราะว่าถ้าเรามีแสงสว่างให้เขาเนี่ยเขาสามารถจิกยุงจิกแมลงกินเองได้เพราะฉะนั้นเขาก็จะไม่โดนยุงกัดแล้วก็ไม่ต้องป้องกันเรื่องมุ้งเรื่องอะไรต่างๆ
และสำหรับในเทปหน้าค่ะจะมีสัตว์อีกหนึ่งชนิดที่เลี้ยงคู่กับแพะแล้วก็ไก่ เป็นสัตว์เอ็กโซติกเช่นกัน นั่นก็คือเต่าสุคาต้า อย่าพลาดที่จะรับชมกันนะคะ